เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้นะฮะ อยู่กับผม
I'm the leader of the pack.
อดข้าวเพื่อเกมนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาสุ่มเจ้ากล่องนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มสักประมาณ100กล่องนะครับเพื่อให้ทุกคนรู้ว่ารองเท้าไอเนี่ยที่ผมจะสุ่มเนี่ย มันจะออกหรือเปล่านะครับผมมีหมดครบทุกอันแล้วนะครับยกเว้นรองเท้าอันเนี้ยที่ผมสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า100กล่องผมจะได้หรือเปล่านะครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มีโปรโมชั่นเยอะมากทุกคน อันแรกนะครับผมเป็น ถ้าเราเติมเพชรนะครับครบ299เพชรได้เจ้ารถมานะครับเป็นรถแบบ อย่างเท่นะทุกคนแล้วก็ไอเรื่องนี้ไม่ต้องดราม่านะครับคือเขา collab กันนะครับผม หลายๆคน ที่ไปเจอในเพจว่าเอ้ย พี่เขาจะดราม่าเรื่องรถที่เราก๊อปมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องดราม่านะครับอันนี้เขา collab กันนะครับเรียบร้อยนะครับก็จะมีค่า stat นะครับ อัตราการเร่ง2ลดความเสียหายนะครับรถก็จะถูกยิงแรงขึ้นนะครับแต่ว่านั่นแหละครับเวลาเร่งมันก็จะเร็วขึ้นนะฮะ สำหรับ skin นี้ก็จบไปแล้วนะครับคือเขา collab กันหลายๆคนที่ไม่รู้ก็ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีดราม่าเนาะโอเคนะครับอีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นท่า นั่งรถนะครับโอเคนะเท่ปะยังสวยครับเพียงเติมเพชรครบ499เพชรนะครับหรือว่า150บาทนั่นแหละครับก็จะได้ท่านั่งไปเนาะ โอเคท่านั่งก็จับอยู่โอเคนะครับอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับแล้วก็มีจองตั๋วนะครับถ้าเราจองตั๋วไปปะเราก็จะได้รับไอจองนะครับผมมันจองตั้งแต่วันที่4มิถุนาถึง8มิถุนายนนะครับ แล้ววันที่ได้รับนะครับก็คือวันที่8มิถุนา ถึง13มิถุนายนนะครับอันนี้ก็คือกดรับไปล็อกอินการอัปเดตนะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรนะครับก็จะมีแค่แบบ อันนี้นะครับผมเป็น M1887 นะครับอันนี้ผมก็สุ่มไปแล้วสามารถเข้าไปดูในช่องได้นะครับก็คลิปล่าสุดเลยนะฮะแล้วก็จะมี อันนี้นะครับผมเป็นโกลย่อที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเนี่ยโกลย่อที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็สวยนะครับผม อีกอันหนึงเป็น ร้านค้าตลาดมืดนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็รีบมาซื้อนะครับใกล้หมดแล้วเนาะถ้าเราซื้อแบบว่าเห็นปะ ซื้อแบบของทุกอย่าง3อันพร้อมกันนี้นะครับมันก็จะลด 75% นะครับแล้วก็มีอันนึงเป็นกล่องที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับเป็น บรรณาการนะครับผมจากสวรรค์นะครับข้างในก็จะมีพวก หัวจิ้งจอกอะไรเงี้ยที่หลายๆคนรอคอยนะครับกล่องละ25เพชรนะครับแล้วก็สามารถเอาโทเค็นมาแลกได้เนาะประมาณนี้นะครับผมปะเดี๋ยวเราจะทำการ สุ่มกลย่อก่อนเลยปะชุดใหม่ ตัดไป โอเคเกลือ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า 20,000 ผมจะได้หรือเปล่านะครับเอ้ย เฮ้ย 20,000 ได้เลยเหรอ เฮ้ย ไม่ถึง 20,000 ดิ 2 ครั้งได้เลยเหรอ ดวงดีเกิน โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น
Who's coming to my concert?
โอเค เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะครับ ชุดใหม่ก็เฟี้ยวนะเนี่ย ก็จะเป็นชุดนี้ แล้วก็ใส่เต็ม ผมว่าชุดฟรี อันเนี้ยสวยกว่ารอย่อนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปทำการสุ่ม 100 กล่องกันเลยทุกคน มันเสียเวลามามากแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อครั้งละ 50 กล่องแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อไปเยอะใช่ไหม แล้วมันออกก่อนอย่างเงี้ย เราก็จะเสียฟรีนะครับ ผมจะซื้อ 50 กล่องไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดกันเลย นั่นไงทุกคน ออกแล้ว แล้วผมซื้อมาทำไมต้องเยอะวะ โอ้โห <laughs> คือผมมีครบหมดทุกอันแล้วทุกคน แล้วผมซื้อมาทำไมต้องเยอะวะ เสียดายตังค์ไหมเนี่ย ออกตั้งแต่กล่องแรกเลย โอ้ย เสียดายตังค์อะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ผมก็มันอยู่ในไหนวะรองเท้า อ๋อ ในนี้นะครับ เอามาใส่ได้เลยของไอชุดผู้ชายเนาะ
La la la.
Eyes of the eagle.
โอ้โห ออกตั้งแต่กล่องแรกเลย กะจะมาทำคอนเทนต์ 50 กล่องหล่อมๆซะหน่อย โอเค ก็ อ่ะ
Eyes of the eagle.
รองเท้า โอเค รองเท้าสวย
Eyes of the eagle.
แต่ว่าก็เสียใจว่ะ เอาว่าสุ่มกล่องนี้ดีไหมทุกคน 700 เพชร 700 เพชรเหรอ มันได้ลดแค่เนี้ย 27 กล่อง ไม่น่าออกว่ะทุกคน ผมว่ามันไม่พอ 27 กล่อง มันใช้ต้อง100โทเค็นอะ 150 โทเค็นป่ะ มันไม่น่าพอ เอาไว้เดี๋ยวผมจะ เอ้ย ไอ้กล่องนี้ผมก็สุ่มไปแล้วนี่หว่า ผมเพิ่งสุ่มไปเมื่อวานนี่หว่า ก็เดี๋ยวไปดูคลิปล่าสุดผมได้นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับผมก็ <laughs> เสียใจว่าออกแต่กล่องแรกเลย ไปผม บ๊ายบาย